คอดิพี ถั่งเช่าผสมโสม สนใจสั่งซื้อโทร 0641542987 ไว้ลัคกี้คลินิกแค่เจอก็โชคดี
เริ่มแล้วงานจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าช่วยผู้ประกอบการโดยสสว และสมาพันธ์ SME ไทย เดินหน้าจัดงานสสว CONNEXT SME Festival ตลาดนัดชุมชน พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส SME เร่งฟื้นเศรษฐกิจในประเทศ มุ่งสร้างความมั่นคงเศรษฐกิจฐานราก จัดหมุนเวียนทุกภาคทั่วประเทศ จัดต่อเนื่องณลานจอดรถเทสโก้โลตัสจังหวัดสมุทรสงคราม ตั้งเป้าสร้างรายได้ให้ SME กว่า 35 ล้านบาท
งานวันนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่มีความสำคัญนะครับ ตลาดนัดชุมชนเนี่ยก็จะทำให้มีโอกาสที่ผู้ประกอบการรายย่อยนะครับ ได้นำสินค้ามาทดสอบตลาด แล้วก็จะได้มีโอกาสในการที่จะสร้างรายได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญผู้บริโภคไม่ว่าจะเป็นชาวแม่กลองเอง หรือว่านักท่องเที่ยวที่ทราบข่าวได้มาเที่ยวงานนี้ ก็คิดว่าจะมีจำนวนมากที่จะได้มีโอกาสมาจับจ่ายใช้สอย แล้วก็งานนี้เนี่ย3 วันก็คิดว่าจะมีจำนวนเงินที่หมุนเวียนหลายล้านบาทนะครับ ก็จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของสมุทรสงครามในช่วงนี้ได้ดี เพราะว่าหลังจากประสบภาวะโควิด -19 เนี่ยก็ทำให้ซบเซาไปช่วงหนึ่งนะครับ ก็คิดว่างานนี้จะมีความสำคัญทั้งผู้ประกอบการรายย่อย แล้วก็มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจของสมุทรสงครามครับ ก็ที่แม่กลองนี่ก็เป็นหลักนะครับ แล้วก็มีที่อื่นมาร่วมด้วยนะครับจำนวนนี่กว่า 200 รายนะครับ ก็คิดว่าจะมีสินค้ามากมายหลายรายการ แล้วก็เป็นสินค้าที่น่าสนใจครับ
ต้องบอกว่าสสวมอบหมายให้สมาพันธ์ SME ไทยครับจัดพื้นที่ทั่วประเทศครับ10 จังหวัดครับทุกภาคเลยนะครับเราจัดมาแล้วอยู่ 3 ครั้งนี่เป็นครั้งที่4นะครับก็จะเหลือ ภาคเหนือครับ2จังหวัดครับที่พะเยาแล้วก็ที่ลำปางนะครับเหลือภาคใต้ครับ2จังหวัดครับก็ที่พัทลุงและจังหวัดยะลาแล้วก็ภาคอีสาน2จังหวัดครับที่จังหวัดขอนแก่นแล้วก็หนองคายครับ
ก็ต้องเรียนเชิญพี่น้องนะครับ คนที่อยู่ในจังหวัดสมุทรสงคราม และก็จังหวัดใกล้เคียง มาเที่ยวชมงานนี้นะครับ งานนี้เราจัดขึ้นมาเพื่อให้กับพี่น้องในพื้นที่จริง ๆ นะครับ เพราะว่าตามนโยบายของรัฐบาลเราเองท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยากจะช่วยผู้ประกอบการรายย่อย เมื่อกี้ท่านผู้ว่าก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่าวิกฤตโควิด -19 เกิดขึ้น ตรงนี้แหละครับเป็นโอกาสที่ดี รัฐบาลพยายามหาช่องทางต่างๆ ช่วยพวกเรารายย่อยจริง ๆ ครับ ผู้ประกอบการถ้ามีโอกาสดีๆอย่างนี้ให้ดีมีมากๆเลยนะครับ เราเป็นโอกาสที่ดีมากในครั้งนี้ที่มีโอกาสเปิดตลาดแบบนี้ ซึ่งครั้งนี้ก็ต้องเรียนขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ สมาพันธ์ SME ไทยนะครับในภาคกลางนะครับที่ได้มาช่วยจัดงานที่เกิดขึ้นอย่างนี้สสวเองเราเป็นภารกิจของเราเราไม่ได้ทำเรื่องนี้โดยตรง เราเป็นหน่วยนโยบาย แล้วก็มีเรื่องของการส่งเสริมให้เกิด ต่อการขับเคลื่อนแบบนี้นะครับ ก็ทั้งหมด 10 ครั้งที่เราจะจัดขึ้นเนี่ยเราก็คาดหวังนะครับว่าทุกๆ ครั้งจะเกิดประโยชน์กับผู้ประกอบการรายย่อยในพื้นที่ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้และสิ่งที่สสวคาดหวังเลยครับ เรามีช่องทางอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็เรียกว่าแอปพลิเคชันที่มี SME 1 และ SME Connect SME 1 ก็ง่ายๆครับ SME แล้วก็ ONE 1 ติดกันเลย อีกช่องทางหนึ่งก็ SME Connect ก็ SME แล้วก็ Connect CONNEXT ซึ่งสองช่องทางนี้นะครับจะทำให้ผู้ประกอบการมีโอกาสเข้าถึงด้วยว่าครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนนะครับ แล้วก็เป็นโอกาสที่ว่าเปิดบังเอิญเราจะไปเที่ยวในจังหวัดนั้นๆโดยเฉพาะครั้งต่อไปเมื่อกี้เราบอกแล้วนะครับ จะไปจังหวัดพะเยา ซึ่งก็จะมีกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจ เกิดไว้นิดนึงก็จะรู้สึกจะมีการประกวดร่วมนานาชาติ ซึ่งวันนั้นเป็นอากาศหนาวพอดีนะครับ ซึ่งก็บอกมากที่จะจัดที่กวานพะเยา ก็เลยเชิญชวนนะครับ ใครจะแวะไปเที่ยวจังหวัดพะเยาในครั้งหน้า ก็เชิญไปได้เลยครับ ในสัปดาห์หน้า และสัปดาห์ต่อๆไปทุกสัปดาห์จนถึงปีหน้าเลยครับติดต่อช่องทางเมื่อกี้ที่บอกแล้ว SME 1 และ SME Connect ในตรงนั้นมี QR code นะครับ มีบอกหมดว่าช่องทางจะเข้าอย่างไรบ้าง ซึ่งตรงนั้นสมัครผ่านตรงนั้นได้เลยนะครับ ทุกอย่างโปร่งใสนะครับ เราไม่มีเส้นมีสายทั้งนั้น มาก่อนได้ก่อน ผู้ประกอบการในพื้นที่ได้โอกาสมากที่สุดอยู่แล้วเราต้องการให้โอกาสผู้ประกอบการในพื้นที่เนี่ยที่ติดวิกฤตโควิด-19 ได้มีโอกาสมาเพิ่มรายได้ของตัวเอง อย่างที่จังหวัดสมุทรสงครามก็เช่นกันครับจะเห็นว่าเป็นผู้ประกอบการในจังหวัดซะส่วนใหญ่ และจังหวัดใกล้เคียงด้วย ถ้ามีโอกาสก็เรียนเชิญเลยนะครับ เป็นโอกาสที่ดีๆ ไม่ได้มีอย่างนี้มากไปครับ เชิญชวนครับ